ก็เลยไปทำต่อไปแนะนำเขาต่ออีก
ครับ
คราวนี้เขาไม่มีเงินก็เลยไปบอกกับพี่สาวเขาให้ไปลองเอาเหรียญเนี่ยเอาของเราเอาไปหนึ่งกล่องวันนั้นเอาไปเซตหนึ่ง
เอาของเราไปลอง ครับ
ก็หยิบให้เขาเอาไปลองเอาไปคล้องก่อน ว่าจะเป็นยังไง
ผล
ผลวันแรก เขาโทรมาเขาบอกปวดตามเนื้อตามตัวเลย ก็บอกไม่ต้องไปถอดแล้วปล่อยไว้งั้นแหละ
มันขับเนาะ
มันขับ
แล้วหลังจากนั้น
เขาบอกจะเป็นอะไรไหมเนี่ยมันปวดเหือแตกสะพึดเลยนอนเหือแตกทั้งคืนเลย
เขากลัว
เขากลัว มาก
ครับ
ครับเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพอหายตรงนี้แล้วมันจะสบายขึ้น
เหมือนเราเลยเมื่อกี้
ใช่ พอตื่นเช้ามาเขาก็สบายขึ้น
อ่าฮะ
เริ่มจะมีแรง
ครับ
ปกติเขาจะอ่อนเพลีย เขาเล่าฟังว่าจะอ่อนเพลีย ตื่นเช้ามาก็ไม่อยากจะลุกอ่ะ <laughs> พอได้ 3 วันผมก็โทรเข้าไปถาม
เสียดาย ครับ
บอกเริ่มสบายขึ้นแล้ว นอนหลับก็ดี
อือฮึ
ตื่นมาก็สบายตัวขึ้น
ครับ
พอวันที่ 4แฟนเขาไปไถนา ปกติเขาจะช่วยไม่ไหวแล้ว เขาได้ไปช่วยแฟนเขาไถนา
คนที่พูดนี่เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงเป็นพี่แฟนอยู่
เป็นพี่สาวของแฟนเรา
ครับ
ธรรมดาไม่ได้ออกมาช่วยแล้วเพราะทำไม่ได้ทำไม่ไหว
เขาจะไม่ไถเขาทำไม่ไหว
แต่ว่าหลังจากแขวนเหรียญไป4 วัน
ครับ
ไปช่วยได้
ไปช่วยไถนา ถ้ากลับมารุ่งขึ้นผมก็ถามว่ากลับมาเป็นยังไงบ้าง
อือฮึ
เขาบอกมันไม่เห็นเจ็บตามเนื้อตามตัวอย่างเมื่อก่อนนี้เลย ไม่เจ็บ เขายอมรับเลยว่าดีแน่
ใจได้ใช่ไหม
<laughs> ใช้ได้ใช้ได้
พี่นิรันดร์ ไอ้เรื่องราวที่คุยมาเนี่ยนะถ้าเกิดเราพูดกันถึงความเป็นจริงแล้วถ้าเกิดคนทั่วไปเขาฟังพี่พูดอยู่เนี่ยเขาบอกพี่โม้
เมื่อโกหกโม้เลยโม้เลยถ้าไม่ทดลองด้วยตัวเอง โม้
ถามพี่ตรงๆต่อหน้า
ครับ
พี่น้องประชาชนเราได้มาเตรียมหรือมาเตรียมงานกับพี่ก่อนหรือเปล่ามาคุยก่อนหรือเปล่าต้องพูดอย่างนู้นอย่างนี้
ไม่มีครับไม่มีเลยตรงนี้คือพูดมาตามความจริงเลย
ศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
แน่นอน
ถ้าเกิดมีคนเขาอยากจะโทรมาคุยกับพี่โทรมาถามอาการโทรมาอะไรได้ไหม
ครับโทรมาปรึกษาได้เลยครับ
เบอร์โทรศัพท์
0810416536
0810416536
ครับ
พี่นิรันดร์
ครับแล้วก็056
อ๋อมีเบอร์อีก
ครับครับ
อ๋อนี่เบอร์บ้าน
ครับครับ
056
297
297
225ครับ
225
ครับ
ตลอดเวลา
ตลอดเวลา
ยินดีให้คำแนะนำ
ครับ
และยินดีรับสมาชิกด้วย
ครับยินดีรับครับ
<laughs>
<laughs> ยินดีรับเลยครับ
จะดีแล้วเลยใช่ไหม
ก็มั่นใจในสิ่งนี้
ชัดเจนไหม
มันชัดเจนมาก
โอ้โหวันนี้ <laughs> ต้องบอกครับคุณผู้ชมครับว่าเรื่องราวที่ฟังพี่นิรันดร์พูดมานะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ เป็นความรู้สึก
ครับ
จริงๆของพี่
จริงๆเลยครับ
เล่าออกมาจากความรู้สึกจริงๆไม่มีการเตรียมการไม่มีการนัดแนะอะไรทั้งสิ้น
ครับ ครับ ไม่ใช่ว่า จะไปแนะนำเพื่อขายไม่ใช่ครับถ้า
ไม่จำเป็นถ้าเกิด
ไม่เป็นด้วยตัวเองคงพูดไม่ถูกอะ ถ้าไม่ผ่านมาด้วยตัวเอง
อธิบายไม่ถูก
ครับไม่ถูก